วัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการมวยจริงสปริงนิวนะคะวันนี้วันเสาร์ที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่กับอาจารย์ยศปรีดาแพรทองคำและดิฉันเอมม่าสุไลมานค่ะ
ครับ เป็นเสาร์พิเศษนะวันนี้
เสาร์ที่แบบว่ามีทั้งรายการศึกจ้างมวยไทยแล้วก็รายการศึกมวยไทยเจ็ดสีด้วยนะคะ
อืม ครับ เพราะติดกีฬาซีเกม
อ่า
เอ๊ะมีรายงานซีเกมบ้างไหม
ค่ะก็คงจะมี
เห็นได้เหรียญทองแล้วนี่
มีรายงานจากทางทีมฝ่ายข่าวกีฬาของ Spring News นะคะคุณผู้ชมติดตามได้แต่ว่ารายการมวยจริงของเราค่ะเจาะในเรื่องของมวยไทยนะคะในเรื่องข้อมูลเชิงลึกที่เรียกว่าทุกคนนั้นพลาดไม่ได้นะคะ
อ๋อครับ อืม ครับ อืม
สิบนาฬิกาหลังข่าวต้นชั่วโมงทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะก็มาเจอมาเจอกันเป็นประจำ
ถ้าถ้าดูไม่ทันดูที่ไหนได้
YouTube ก็อยู่ดูได้นะคะหรือว่า
อ่า พิมพ์พิมพ์เป็นมวยจริงสปริงนิว
พิมพ์เป็นมวยจริง Spring News นะคะภาษาไทยนี่แหละค่ะ
ขึ้นเลย ภาษาไทยนะ
ขึ้นมาเลยนะคะจะพยายามอัปเดตให้หลังรายการให้เร็วที่สุดได้ที่ต้องฝากไปยังทีมงานด้วยนะคะเพราะว่าแฟนเนี่ยบอกมาหลายครั้งแล้วว่าเอ๊ะกำลังขับรถไปดูมวยอ่ะดูไม่ทันนะคะบางทีก็เราก็พยายามที่จะตอบสนองนะคะทุกความต้องการของคุณผู้ชมให้ดีที่สุดนะคะอาจารย์คะศึกจ้างมวยไทยเมื่อเช้านี้นะคะเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่เป็นยังไงบ้างคะมีมวยรอบด้วย
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ มี มีการป้องกันแชมป์มีมวยรอบสองรอบ
ค่ะ
อ่า
คู่ที่หนึ่งนะคะมวยรอบฟุกเทียนกรุ๊ปครั้งที่สิบสองนะคะยังเป็นปากัดต่อยกับศรนารายณ์หรือเปล่าคะ
คู่ที่หนึ่งเป็นมงคลชัยเพชรสุภาพันธ์นะฮะป้องกันแชมป์
เปลี่ยนอีกแล้วนะ ค่ะ
รุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทกับศักดิ์สงครามพบธีรธรรม
ศักดิ์สงครามพบธีรธรรม
คู่ที่สองน่ารักอสนิทพันธ์กับขวัญชัย
อ่า สมศักดิ์ก่อสร้าง
สมศักดิ์การช่างหรือเพชรนิโรธเป็นมวยรอบเวเบอร์ตราตุ๊กแกและคู่เอกเป็นปลากัดปอพีรพัฒน์ครับชกมวยรอบฟุกเทียนกรุ๊ปสิบสองกับศรนารายณ์
ค่ะ ค่ะ
สสมหมาย
อืม นะคะ
ตามนี้นะ
นะคะแล้วก็คู่ที่สี่ธนัญชัย พอหอมกลิ่นนะคะแล้วก็มาเจอกับบิ๊กบอลช้างชนะนะคะคู่แรกเลยนะคะมงคลชัยนะคะซึ่งตอนแรกเป็นคู่สามนะคะเปลี่ยนเป็นคู่หนึ่งนะคะอ่ะมงคลชัยเมื่อเช้ามาอย่างไรคะอาจารย์
ใช่ ครับ ครับ ห้า มาร้อยสี่สิบจุดแปดลดจุดแปดส่วนเจ้าศักดิ์สงครามพบธีรธรรมมาร้อยสามสิบเก้าจุดสี่ขาดจุดหก
ค่ะ อ้าวขาดขาดนะคะ
มงคลชัยก็ชนะอุ้ยเสี่ยวป้อซูจีบะหมี่เกี๊ยวแล้วก็ได้แชมป์อ้อมน้อยมานะครับส่วนศักดิ์สงครามพบธีรธรรมแพ้ฤทธราสิทธิกุลที่ร้อยเอ็ดนะ
ค่ะ อันนี้เป็นนั้นไอ้มาไปดูด้วยนะคะคู่นี้นะคะอาจารย์มองไปแล้วนะคะฟอร์มหลังเป็นไงบ้าง
ฮะ ฝีมือจังหวะหลักเหลี่ยมดีอยู่ที่มงคลชัยครับประเภทสู้จริงร้ายมากส่วนศักดิ์สงครามของพี่มาศนะเคยไปทำเคยไปทำไหมบ้านพี่
อ่าเป็นไง ค่ะ อืม ค่ะได้แข็งแรง เคยทำค่ะเคยทำสิคะอ๋อ
อ่า โอ้สุดยอดครับฝีมือดีแล้วก็ตอนนี้ลูกพี่กำลังขาขึ้นเป็นกรรมการของสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทย
ค่ะ อ่า ค่ะ
รักพี่เสียดายน้องครับแต่ผมชอบพี่มาศครับ
ค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ
อ่าไปที่ศักดิ์สงครามพบธีรธรรมวันนี้จะชนะมงคลชัยเพชรสุภาพันธ์
ชอบไปอย่างพี่มาศ นะคะ ชอบความเก๋าที่น่าจะเก๋ากว่าและน่าจะแก้เกมบนเวทีได้ดีกว่าในการต่อยกลางวันนะคะยังมองไปที่ศักดิ์สงคราม
ครับ อืม ฮะ
เขาให้มากี่ไลค์คะความน่าเชื่อถือ
เอ่อเจ็ดสิบไลน์เนี่ยเจ้าเจ้ามงคลชัยนะสามสิบไลน์อยู่ศักดิ์สงครามเราไปที่สามสิบไลน์นะช่วยกันสองคน
ค่ะ อืม ไม่เป็นไรนะคะ
เพื่อจะได้ คุกกี้สูสีขึ้นมานะครับ
<laughs> ค่ะมาดูทางด้านนะคะคู่ที่สองค่ะเป็นมวยรอบเบเบอร์ตาตุ๊กแกนะคะครั้งที่ห้าเป็นการเจอกันระหว่างน่ารักอ่อสนิทพันธ์นะคะวันนี้มาพบกับขวัญชัยสมศักดิ์ก่อสร้างพิกัดใหญ่นิดนึงนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบหกปอนด์ค่ะ
อ่า ครับเป็นมวยยักษ์ครับเพื่อที่จะต่อยอดไปชกในมวยรอบต่างๆให้ใหญ่ขึ้นไปนะ
อืม อ่า อาจจะไปตะโกอินเตอร์ได้อีกด้วยนะคะมวยรุ่นนี้
อ่าใช่น่ารักมา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดสอง ขาด หนึ่งจุดแปด
ค่ะ
ส่วนขวัญชัยเพชรนิโรธหรือสมศักดิ์ก่อสร้างมา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสอง
อืม
ลดหนึ่งจุดสอง
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายของน่ารักชนะน็อกนินมังกรสุดสาครมวยไทยยิมที่ลุมพินีนะครับ
ค่ะ
ส่วนขวัญชัยแพ้น็อกให้กับดีเซลเล็กดาบแปงกองปราบที่มหาสารคามมา
อืม ค่ะ
อืมน่ารักก็
สามฟอร์มหลังชนะน็อกมาหมดเลยนะคะแต่อันนี้ก็ชนะเหมือนกันนะคะขวัญชัยก็ชนะน็อกเหมือนกัน
เอ่อ อืมใช่ใช่ใช่อยู่โคราชนี่เองอืม ครับขวัญชัยล่าสุดแพ้น็อกนะ
โอ้โหคู่นี้เลือก เลือกยากนะเออเลือกยากเหมือนกันนะ
อ่า ก็ผมชอบน่ารักครับชื่อชื่อดี
อ่าอ่าเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันนะคะเพราะ
จักรจี้ดี น่ารักนะน่ารักอสนิทพันธ์ชกอยู่ในเมืองกรุงประจำ
อ่า
น่าจะดีขวัญดีกว่าขวัญใจอ่าขวัญชัยสมศักดิ์กันช่างครับ
ค่ะมาดูมวยรอบนะคะอ๋อคู่นี้ลืมไปว่า
อ่า คู่นี้คู่ขี้เลย ห้าสิบไร้อยู่ที่น่ารักสี่สิบไร้อยู่ที่ขวัญชัย
อืม นะคะมาดูมวยรอบฟุกเทียนกรุ๊ปครั้งที่สิบสองนะคะปากัดบ่อพินพัฒน์นะคะเจอกับสอนนารายณ์สอสมหมายพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ค่ะ
ครับ ต่อกันปอนด์นึงฮะเจ้าปลากัดต่อให้หนึ่งปอนด์มาหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ส่วนสอนนารายมาหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ค่ะ อืม
สุดท้ายของปลากัดชนะพลอยพิทยาเพชรสี่หมื่นที่อ้อมน้อย
นี่เองแหละค่ะ
ส่วนสอนนารายนี่หมดฟอร์มเลยครับล่าสุดแพ้คึกคักปอเปาอิน
ยังไม่เคย สามฟอร์มหลังนะคะสอนนารายณ์เองยังไม่เคยสะกดคำชนะเลย
เที่ยวแรกเกือบจะชนะแต่กรรมการให้แพ้ไง
อืม ค่ะ
อ่าก็เลยเที่ยวหลังนี่แพ้สบายเลย
อ่า
นะฮะก็คงจะตกรอบไปแล้วนะ
ค่ะ
อืมอย่างนี้ก็คงจะรู้นะว่ายศบิดาจะออกใคร
เอาเป็นว่า รู้ค่ะก็ชอบเหมือนกันค่ะ
ปลากัดนะฮะ
ปากกัดไว้ก่อนเหมือนกันนะคะ
ปลากัดปอพินภัทรครับหกหกสิบต่อสี่สิบไลค์นะ
ค่ะ อืมนะคะมาดู
อยู่ที่ปลากัด
คู่ที่สี่นะคะธนัญชัยพอหอมกลิ่นค่ะวันนี้มาเจอกับบิ๊กบอลช้างชนะนะคะกับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ค่ะอาจารย์
ครับมาร้อยยี่พิกัดกันร้อยยี่สิบเอ็ดกับร้อยยี่สิบสามนะต่อสองปอนด์ธนัญชัยมา
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหก ขาดจุดสี่ส่วนบิ๊กบอลช้างชนะมา
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ ลด หนึ่งจุดสี่
ค่ะ
นะครับธนัญชัยมีสุดท้ายนี่แพ้ไอชนะครับชนะเพชรทักษิณชอเพชรสวีที่ลุมพินี
ค่ะ
ส่วนบิ๊กบอลช้างชนะนี่ชนะเดือนเพ็ญสอสังเงี่ยมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย
อ้อมน้อยธนัญชัยยังไม่เคยต่อยคือต่อยนี่แหละแต่ว่า
นะฮะ อ่า
สามสี่ฟอร์มหลังนี่ยังไม่ได้ต่อยกลางวันนะคะก็อาจจะเอ็มมายังเอ็นเอียนไปยังบิ๊กบอลดีกว่าเพราะว่าเพราะว่าเขาต่อยกันวันประจำไงเออ
อ่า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  น่าอย่างนั้นเลยนะ อ่ายังไม่สวนกันเลยใช่ไหมเรา
ค่ะ
สวนคู่ที่สี่นี่แหละ
ฟันก็สิ
อ่า
<laughs> น้ำหนักก็ได้เปรียบกว่า
ผมชอบที่ธนัญชัยพอหอมกลิ่นครับค่ายดีฮะพอหอมกลิ่นอ่าคงกลิ่นหอมนะคงไม่เหม็น
อืมแต่อันนี้เขาบอกว่าช้างชนะแล้วช้างยังชนะเอวนักมวยก็ต้องชนะสิคะเออ
อ่า ก็ตลาดหลักทรัพย์เอ่อเรียกว่าไลท์ไลท์ไลท์
<laughs> ค่ะ
ไลท์ก็ห้าสิบสี่สิบครับอยู่ที่ธนัญชัยนะฮะ
นะคะก็ถ้าเป็นว่าที่เด็ดเลย
ฝากสักนิดนึง อ่าฝากสักนิดก่อนจะเป็นทีเด็ด
ที่เด็ดเลยอาจารย์ ค่ะ
นะฮะเจออ้วนเมืองนนท์เมื่อคืนนี้
ค่ะเป็นไงคะ
วันจันทร์ วันจันทร์นี้แล้วไปให้กำลังใจศึกจิตเมืองนนท์หน่อย
อืมได้แน่นอนนะคะ
อ่าก็มีเจ้าเก่งกล้านะฮะเก่งกาจหรือเก่งกล้านะฮะ
ค่ะ ตัวถ้าเกิดว่าวันจันทร์นะคะเก่งกาจปาเปโก้เจอกับเมสซี่เป็นกองปราบนะคะแล้วก็มวยจรัสแสงของเราวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะเพชรเจ็ดสีสอเทียนโพเจอกับซุปเปอร์เจ๋งปอพีนภัทรนะคะ
แฝดนะฮะ อ่าอ่า น่านนั่นคุณอ้วนเมืองนนท์เขาฝากมานะฮะอ่า
นี่ ใช่นะคะไม่เป็นไรค่ะพี่อ้วนกะว่าจะบอกให้พรุ่งนี้อยู่แล้วนะคะ
ฮ่าอ่าโอเค
เอาละค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกับมวยจรัสแสงแล้วก็ทีเด็ดของอาจารย์ยศปิดาค่ะ
ครับ
You ain't nothing but a troublemaker, girl.
You had me hooked again from the minute you sat down. The way you bite your lip got my head spinning around. After
มวยจรัสแสงในวันนี้ค่ะเอ็มม่าก็จัดตามแฟนๆเรียกร้องมาหลายคนเลยนะคะบอกว่าอยากจะให้มาเจาะลึกแล้วก็ดูการฟิตซ้อมนะคะของคู่เอกนำรายการของศึกมวยไทยเจ็ดสีนะคะในวันนี้นั่นเองค่ะเขาคนนั้นก็คือศรทอง ส.ยิ่งเจริญการช่างนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อสอนครับ
ชื่อน้องสอนนะคะโอ้โหไฟนี้เจอกับประกายเพชรเป็นไง
ครับผม ก็
หินเหมือนกันเนาะอ๋อเคยเจอกันไหมยังเนี่ย
ครับผม สามครั้งแล้วครับ
สามครั้งแล้วนะคะเป็นไงคะผัดแพ้ผัดชนะหรือว่า
ครับ เอ่อแพ้เขาสองครั้งครับ ชนะเขาครั้งหนึ่งครับ
อืมไฟนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นหนังม้วนเดิมไหม ม้วนเดิมที่ชนะอ่า
ครับผม
<laughs> อ่าตอนนั้นที่เราชนะเขาเนี่ยเอาอาวุธอะไรไปสู้
เข่าครับ
เอาเข่าไปสู้แล้วไฟนี้ล่ะคะมีการเสริมอะไรเป็นพิเศษนอกจากเข่าแล้วเนี่ย
ก็หมัด
อืม
หมัด หมัดศอก
ค่ะ ค่ะโปรแกรมการซ้อมในแต่ละวันเป็นไงบ้าง
ก็ตอนเช้าก็ลุกวิ่งสิบสองโลครับ
ค่ะ
ก็มา
ปุ๊บ
มาเตะ มาเตะเป้าครับ
ค่ะ
ปั้มครับ ตอนบ่ายก็วิ่ง
ค่ะ
วอร์มวอร์มร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็มาเตะเป้าปล้ำ
ความฟิตในร่างกายเราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
มันเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่อีกสองเปอร์เซ็นต์นี่เอาไว้ยังไงเนี่ยเอาไว้กรี๊ด
ครับผม
<laughs> เอาไว้เผื่อกองเชียร์นะคะตอนนี้เรียกว่าฟิตมากเลยทีเดียวนะคะน้ำหนักมีปัญหาไหมไฟนี้เนี่ย
ครับ ไม่มีปัญหาครับ
อืมใครเป็นตัวปั้มกับเราในไฟนี้
เอ่อมงคลไทยครับ
ค่ะ
เอ่อ หมดอะไรแล้วก็
หลายคนเลยในค่ายนะ
ครับหลายคน
ก็เรียกว่าแหมช่วงนี้นี่คนแน่นค่ายขนาดนี้นี่ปั้มมาได้ทุกตัวเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
นอกจากตัวปั้มแล้วเนี่ยใครเป็นคนทวนเชิงในเรื่องของวิชามวยให้กับเรา
อ๋อพี่เฉียบเกียรติเพชรครับ
อืมนะคะมั่นใจในเรื่องของความแข็งแรง
ครับ
จะหมดปลายไหมไฟนี้เนี่ย
น่าจะไม่หมดนะครับ
นี่มั่นใจแน่นอนนะว่าไม่หมดแน่นอนนะคะแล้วก็การเตรียมตัวแก้ทางมวยก็เรียกว่าเจอกันมาหลายครั้งแล้ว
อืม ครับ ครับ ครับผม
ต่อยกลางวันมีปัญหาไหม
ไม่มีนะครับ
อืมสบายสบายเลยเพราะว่าก็ต่อยช่องเจ็ดบ่อยอยู่แล้วด้วยนะคะ
บอก ครับผม ครับผม ครับ
เอาละค่ะการฟิตซ้อมการเตรียมตัวดีเยี่ยมขนาดนี้นะคะอย่าลืมค่ะติดตามผลงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับศรทอง ส.ยิ่งเจริญการช่างนะคะเดี๋ยวจะให้ฝากอะไรถึงแฟนๆแฟนมวยค่ะที่เชียร์เราอยู่ในวันนี้ค่ะ
ครับ วันนี้ขอเชียร์ผมด้วยนะครับทางช่องเจ็ดสีครับผม
เต็มที่กี่เปอร์เซ็นต์คะ
เอ่อเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
นี่ขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเดี๋ยวจบรายการปุ๊บขึ้นมา
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมค่ะติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเขาด้วยนะคะศรทอง ส.ยิ่งเจริญการช่างไม่เคยทำให้แฟนมวยผิดหวังค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
Keep saying run as fast as you can. Troublemaker, I say I'm done, but then you pull me back. Whoa, I swear you're giving me a heart attack. Troublemaker.
คือไปเจาะมานะคะสำหรับศรทอง ส.ยิ่งเจริญการช่างเพิ่งไปมาเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่เองนะคะก็
อืม โอ้สดๆเลย
ร่างกายก็ค่อนข้างดีแล้วก็ไปดูน้องเขาซ้อมนี่ค่อนข้างมั่นใจนะคะ
อือฮึ
ว่าจะไม่พลาดเหมือนตอนที่ไปต่อยที่สมุยแล้ว
สุราษฎร์ธานีอือฮึครับ
นะคะมาดูนะคะทีเด็ดของอาจารย์เมื่อสักครู่ยังไม่ได้บอกเลย
อ่า
อ่า
ทีเด็ดก็
ชอบอะไรคะอาจารย์คะ
ทีเด็ดช่องสามนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าผมชอบปลากัด
อืมนะคะ
ปอพินภัทรนะฮะคู่เอกนำรายการนะฮะ
ไม่เอาศักดิ์สงครามเหมือนเอมม่าเหรอคะ
อ่าก็ไม่เป็นไร
ไอม่าไอม่าชอบน่ารักดีกว่า
ก็ชอบเหมือนกันนะฮะถ้าบรรดาท่านรองก็ที่ศักดิ์สงครามนะฮะครับอืม
<laughs> เอาเอาน่ารักกับศักดิ์สงครามแล้วกันนะสองคนแล้วกันนะคะก็ฝากไว้มาดูนะคะศึกมวยไทยเจ็ดสีนะคะวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงนะคะมาถ่ายทอดอทางวันเสาร์แทนนะคะ
ครับ เพราะวันอาทิตย์ช่องเจ็ดสีเขาจะติดกีฬาซีเกมครับผม
ติดซีเกม นะคะก็อย่าลืมนะคะส่งกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยด้วยนะคะ
วันนี้นะอย่าลืมนะวันนี้ไทยจะเตะกับบรูไน
อืม ค่ะ
อ่าก็
แต่ยังยังไม่เท่ากับทางด้านคู่ที่หนึ่งของเราค่ะมวยรอบปูน <laughs> มวยรอบปูนเสือนะคะ
ครับ
อ่ะทางด้านหยกเพชรเองเนี่ยนะคะเขาก็มาเจอกับเพชรหัวใสสาธิตซีดีพิกัดร้อยสิบหก
ครับ คู่นี้ใครแพ้ตกรอบใครแพ้ตกรอบนะครับเจ้าหยกเพชรยิ่งเจริญฟาร์มมา
อืม ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่ ร้อยจุดสี่ ส่วนเพชรหัวไซจากใต้เนี่ยคนเดียวเลยนะมาหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์
ค่ะ ค่ะ อืมนะคะหยกเพชร
นะครับ หยกเพชรนี่แพ้ยอดเพชร
ไปแพ้ แพ้ขวัญใจมาก่อนชนะเพชรไพลินนะคะชนะขวัญใจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แพ้ยอดเพชรแต่วันนั้นนะเอมม่าดูว่าไม่น่าแพ้ยอดเพชรตรงไหน
อ่า อ่า พอดีเอมม่าเป็นคนดูไงเอมม่าไม่ได้เป็นกรรมการ
เออไม่ใช่กรรมการเออถูกต้องนะคะ
ถูกนะฮะ
เออก็เลยสงสารค่ะวันนี้เอมม่าก็เลยชอบไปที่หยกเพชรเท่านั้นค่ะ
อ่า อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูฟอร์มของเพชรหัวไซก่อน
อืม ไม่ดูค่ะชอบไปเลย
อ่าชอบเลยนะ
<laughs> ค่ะ
อ่าก็ สุดท้ายของเพชรหัวใจนี่ชนะสิบทิศมาคู่นี้ใครแพ้ตกรอบ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ดูรูปร่างนะคะเพชรหัวไซได้ได้ช่วงยาวกว่านะคะ
นะฮะ ได้ช่วง อ้าวแล้ว
ได้เหลี่ยมกว่า
แล้วไหนว่าเป็นคนใต้รักคนใต้ไง
ก็จะรักคนใต้แต่ว่ารู้สึกว่าน้องเขาก็เพิ่งโดนวิตามินมากลัวร่างกายจะไม่เต็มร้อยเออ
เลอ อ่าอ้าวไปด้วยกันครับผมก็ไปหยกเพชรอ่ายิ่งเจริญฟาร์มครับ
คือขนาดเจอใหญ่อย่างยอดเพชรคราวที่แล้วนะคะ ยังรู้สึกว่าเวลาต่อยเนี่ยรูปมวยยังชนะเลยอะ่ะ
อ่าแต่
เออ เจอเพชรหัวไซเนี่ยแบบ
แต่ไลท์เนี่ยห้าสิบไลท์อยู่ที่ หัวใส่สี่สิบไลท์อยู่ที่นะ
อ่าไม่เป็นไร
อ่าเป็นรองอ่า
เราเราเอาความชอบเป็นหลัก
ห้าต่อสี่นะ
เราไม่เสียดายเราชอบความชอบนะคะอ่ะคู่ที่สองนะคะก็เป็นการเจอกันระหว่างยอดเพชรแปงกองปราบเจอกับวันมีโชคภูหงทองเป็นมวยรอบปูนเสือเช่นเดียวกันพิกัดเดียวกันค่ะ
ครับไม่เสียดายนะ อืม ตัวที่สิบห้านะฮะ
ร้อยสิบหกค่ะ
ครับอ่ายอดเพชรมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก ลดจุดหกส่วนวันมีโชค
อืม
มา หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่ ลดจุดสี่
ค่ะ
เขาบอกว่าคู่นี้ให้เล่นมวยบุรีรัมย์
ค่ะ
ให้เชียร์มวยบุรีรัมย์
ใครอยู่บุรีรัมย์คะวันมีโชคเอาแล้ว
บุรีรัมย์ทั้งคู่ <laughs> บุรีรัมย์ทั้งคู่
อ้าวอ้าว โอ
นะฮะ
้
ชนะเข้ารอบครับยอดเพชรชนะ หยกเพชรมานะครับส่วนวันมีโชคก็ชนะ ดาวโรจน์จิตเมืองนนท์มานะครับ
ค่ะแต่ว่าวันมีโชคนะคะสี่ฟอร์มหลังนี่ยังไม่เคยแพ้ใครเลยสดมากๆเลย
อืม เหมือนกันยอดเพชรก็เหมือนกัน
ยอดเพชรนี่ไปแพ้เพชรสมิลามาแล้วคนนึงแล้วไปชนะรถถัง
อ่าอันนั้นอันนั้นก่อนเบอร์รอบ
อ่าแล้วก็ชนะขวัญใจชนะหยกเพชรนะคะแต่วันนั้นดูแล้วนี่นะคะถ้าเกิด
อ่า อ่า อืมเป็นไง
วันนี้กรรมการให้หน้าเสือนี่ก็ต้องไปที่ยอดเพชรนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูรูปเนี่ยเอมม่าชอบวันมีโชค
นั่นแน่ ไม่ ไม่วันมีโชคก็ซ้อมบ้านพลเมืองดีไม่เหรอไปวันนั้นไม่เจอเหรอ
ไม่เจอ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 
ไม่เจอนะฮะ อ่าก็ก็รักใครชอบใครก็ใส่ได้เลยแต่ถามยศปรีดาไปที่ยอดเพชรแผงกองปราบครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เอาอาจารย์ชอบไปที่หน้าเสือนะคะแล้วก็กำลังภายในนะคะ
วันนี้น่าจะชนะวันมีโชคภูหงทอง นะครับอือฮึ
อาจารย์
ก็ก็เจ็ดสิบ
อาจารย์
เจ็ดสิบไลค์อยู่ที่ยอดเพชรสามสิบไลค์อยู่ที่วันมีโชคครับไปด้วยกันนะฮะ
ค่ะ ไม่ค่ะเชื่อ
เอาสวนนะฮะ อือฮึ
คือของเงี้ยเอาของจริงดีกว่านะคะ
เอาของจริงนะฮะ
เอาแบบว่าฝีมือดีกว่านะคะอย่างน้อย
อ่าก็คราวที่แล้วของแปงกองปราบชกมวยรอบครั้งแรกเลยไม่เคยแพ้เลยนะได้แชมป์เลย
เออคือเขาก็ต่อย อืม อืม
นะฮะได้แชมป์เลย
อ๋อเน้นอาจารย์เน้นกำลังภายในหน้าเสือนะคะ
นะฮะ อ่าใช่ครับใช่ครับความเชื่อถือประมาณนั้นเลยฮะ
เอ็มมาเน้นฝีมือนะคะ ค่ะก็วันมีโชคดีกว่านะคะอ่ะคู่ที่สามค่ะศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนนะคะมาเจอกับเพชรสำโรงสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะคะกับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะคะ
ครับ ครับ ศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนของบางหยานนะฮะเมื่อคืนก็เจอกันตัวจริงหล่อเปี้ยเลยนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
มา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม ลดจุดสามส่วนเพชรสำโรงสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์หรือเจ้าโต้งศักดิ์เจริญเกษมหรือสิทธิ์จ่าต้อยคนเดียวกันครับ
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ลดจุดสี่ก็เป็นใต้เจอกับอีสานนะครับ
ค่ะ
เจ้าศักดิ์เจริญร้อยนี่ไปชกกับฝรั่งชนะแตกไบรอันเดนิส
ไบรอันอ่า
วันนิดนึง
เข่าเสาคอนกรีตนะคะ
อืมอืม
มวยใต้นะคะแล้วก็จิตหัวใจโอเคกว่าที่จะ
ใช่อ่าอ่า ครับ
ดีบอกว่า
อ่า
บางทีเนี่ยนะคะต่อยต่อยอยู่ซื้อไอโฟนให้เด็กต่อยแบบว่าขัดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่บอก
บางอย่างไม่ได้หล่ออย่างเดียวนะ
บอกฝาก เจอเจอบางหยานฝากมาเลยเมื่อวานนี้เจอกันที่ลุมพินีฝากมาเลยก็บอกของผมใช้ได้เลยเขาว่างั้น
ค่ะ นี่นี่นะคะ
แต่ผมไม่เชื่อฮะผมไม่เชื่อบางหยาน
ค่ะ คือบางทีมวยใต้อาจจะดูในเรื่องของความน่าเชื่อถือนี่น้อยกว่าและอย่างหนึ่งน้อง
อ่า อ่า
ศักดิ์ชัยน้อยนี่นะคะยังไม่ได้ต่อยรางวัลมาเลยในสามสี่ไฟนี้แต่ไอ้กูบางหยานโกรธฮะมาก
อ้าว นั่น
บางอย่างก่อนค่ะ
แม่ที่บางอย่างนะผมไปที่ผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับผมชอบเพชรสำโรงนะฮะคู่นี้คุกกี้เลยฮะห้าสิบไลค์อยู่ที่
ค่ะ อืม
เจ้าศักดิ์ชัยน้อยนะครับสี่สิบไลค์อยู่ที่เพชรสำโรงครับ
ค่ะก็นะคะ
ผมไปเพชรสำโรงนะฮะ
มาดูทางด้านคู่เอกนะคะของรายการวันนี้
เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนมวยไทยเจ็ดสีรุ่นแบนตัมเวท
ใครเป็นแชมป์ตอนแรกเนี่ยใครเป็นแชมป์ประกายเพชรนะคะ
ก็นี่แหละฮะก็นี่แหละฮะศรทองนี่เป็นแชมป์อยู่
อ๋อก็คือว่าป้องกันประกายเพชรมาแย่งแชมป์นะคะ
อ่า อ่าอ่าประกายเพชรประกายเพชรจะมาแย่งแชมป์
แต่คู่นี้ก็เคยเจอกันมาแล้วน็อกกันมาแล้วด้วยนะคะที่
นี่สุดท้ายเห็นเขาบอกว่าน้องน้องเขาบอกว่าเจอมาหลายทีแล้วไม่เหรอ
ที่ ค่ะ เจอมาหลายทีแต่ว่าสองสามทีแต่ว่า
หลายที สุดท้าย
พลาดพลาดพลาดเฉยๆเขาบอกพลาด
พลาดหรือโดน
เขาบอกพลาดอ่ะเขาบอกว่าพลาดแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจแบบจะไปพลาด
พลาดไปโดนอะไร เออพลาดไปโดนอะไรครับ
เออน้องก็บอกว่าขี้เกียจจำค่ะต้องลืมไปเลยนะคะเพราะว่าไฟนี้จะเอาใหม่ตั้งใจเต็มที่เลยนะคะ
อ๋อลืมนะฮะ อ่าสุดท้ายก็ใช้บริการมาที่สุราษฎร์ธานีที่อะไรนะเกาะสมุยอะฮะ
อีก อืมนะคะ ใช่ค่ะวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะหนึ่งพฤษภาคมนะคะ
อ๋อหนึ่งพฤษภา ก็ประมาณเดือนกับอีกห้าวัน
ค่ะ ค่ะ
มาล้างตากันที่ช่องเจ็ดสีมีแชมป์รุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของเวทีช่องเจ็ดสีเป็นเดิมพัน
ค่ะ ตั้งเอาไว้ นะคะ
เจ้าศรทองมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหก ร้อยจุดหกนะส่วนประกายเพชร หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสาม ร้อยจุด ทองเป็นเจ้าของแชมป์ตัวมาแล้วนะดูดูตามมาแล้ว ส่วนประกายเพชร
แพ้ใครสดมาก
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็น
ขนาดเจ้าเพชรไอ้ ออกมนศรียังแพ้
โอ้นี่ดี
อือหือ
พลกิจนะคะนี่แพ้หมดเลยนะ
อ่า ฮะ
คือ เชื่อความเก่งเหมือนกัน
เอ็มม่าจะไป
เรา บ้าน
ออกมาแล้ว
หนึ่งจะด้วย ว่าเราเนี่ยเวลามา ฮึดแบบ สิ
อ่า บ้าน
อืม
บัวคิดถึงอะไรประมาณนี้
ใช่นี่เราไป ลงใต้ด้วยอะไรเงี้ยอาจทัวร์
อ่า
ไปศรทองนะคะเจ้าบ้านไว้ก่อนดีกว่า
ศรทองสอยิ่งเจริญการช่างเหมือน
เพราะว่าช่องเจ็ดเนี่ยชนะบ่อยๆมักจะตาย
เลยฮะอ๋อ
ตามสถิติแล้วนะคะก็
ฟอร์มสดเจ็ดไฟคราวนี้ต้องสะดุดฟอร์มแน่
ไม่แน่ใจแต่ว่าเอาง่ายๆเลยว่าอ่ะชอบศรทองก่อน
อ่าไปศรทองเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
อ่าก็ความนิยมคือไลค์นะฮะอยู่ที่ประกายเพชรห้าสิบไลค์ศรทองสี่สิบไลค์นะฮะ
อ่ะรองไปได้เลย
อืม ครับ
นะคะเอาละค่ะเกิดว่าแฟนๆแบบมวยนะคะอยากจะเจาะลึกข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
อืม เอาอาจารย์ตีมายังครับเนี่ย อาจารย์ตีมายัง
อาจารย์ตีคงจะ พาน้องไปให้ น้ำกงน้ำเกลือก่อนนะคะเมื่อวานเพิ่งโดนวิตามินมานะคะก็พรุ่งนี้อาจจะมารายการแล้วก็นำสราวุธมาด้วย
อ๋อครับสราวุธ ครับ
แต่ของอาจารย์เนี่ยนะคะโทรไปสอบถามได้ที่หมายเลขอะไรคะ
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์สองสองสองศูนย์เก้าแปดนะฮะ
อืมนะคะของพี่
ชัดๆอีกครั้งนะครับเก้าศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์เก้าแปด
ค่ะ ค่ะเบอร์พี่ตีสุวรรณนะคะก็สามารถที่จะโทรไปได้ค่ะศูนย์
ทีมงานยกกีฬาพารวย
แปด สี่ แปด สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ฝากไว้ด้วยค่ะ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 สาม สามนะคะมวยหูตีสุวรรณเขาบอกว่าฝากไว้นิดนึง
ครับ ครับ
นะคะแหมอาจารย์คะ
มวย
ทีเด็ดของอาจารย์เลย
ถ้าประเภทท่านรองอยู่ที่หยกเพชร
ค่ะ
ยิ่งเจริญฟาร์มถ้าประท่าน
ค่ะ
เรียกว่าหน้าเนี่ยอยู่ที่ศรทอง
ค่ะ
ส.ยิ่งเจริญการช่าง
ของเราก็ต้อง
ถูกใจเอมม่าแน่นอน
ต้องมวยกระแสไว้ก่อนแล้วก็ที่มวยชอบก็คือเป็นทางด้าน
ศรทอง นะ
ยอดเพชรนะคะ
ครับ
เรินฟาร์มนี่แหละค่ะก็ชอบชอบในเรื่องของการเตรียมตัว
ครับก็ฝากอีกสักนิดนะฮะยังพอมีเวลา
ค่ะ
นะฮะวันจันทร์สิทธิ์เมืองนนท์ครับเก่งกาจกับเพชรนะครับวันอังคารเพชรปิยะขุนหารกับศักดิ์เพชร
ค่ะ
วัน พุธนะสอสมหมายเป็นพันพยัคฆ์สิทธิ์จาติกพลเอกมภูนา
ค่ะ
สิบเอ็ดก็เป็นวันกิ่งทองบุญชูที่มาเนี่ยนะ
อ่าค่ะ
ฮะดังน่าดูเลยนะเพชรบุญชูเจอกับชวกทอง
ค่ะค่ะ ค่ะ นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
เป็นรายการดีๆ
รายการมวยที่น่าสนใจติดตามรายละเอียดได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ สิบโมงนะแม้ว่าจะไม่ได้มีมวยช่องเจ็ดมาวิเคราะห์แต่ก็จะมีในเรื่องของข้อมูลมวยนะคะของทางศึกมวยดีวิถีไทยมาฝากผู้ชมนะคะก็ห้ามพลาดนะคะเราเจอเราเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้
ครับ ครับอืม
สิบโมงเช้าหลังข่าวต้นชั่วโมงแน่นอนวันนี้ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมนะคะขอให้ดูมวยอย่างมีความสุขค่ะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ